เอาละฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวนี้พามาชมรถสไตล์ผู้บริหารเข้าใหม่และเป็นตัวท็อปด้วยนะครับอยู่กับเจ้าตัว Camry สองจุดห้า Hybrid Premium คันนี้ครับปี สองพันสิบเก้าจดยี่สิบ นะฮะป้ายทะเบียนสวยด้วยนะครับเหลี่ยมสันตัวรถต่างๆคมสวยนะครับรถเนี่ยยังไม่ปรับสภาพแต่อย่างใดเลยนะครับล้างขัดสีภายนอกเท่านั้นนะครับซันรูฟมีให้เรียบร้อยในตัวท็อปนะฮะภายในสภาพใหม่ๆตึงๆฮะชมขนาดยังไม่ปรับสภาพนะถ้าปรับสภาพเสร็จพร้อมขายแล้วเนี่ยสวยงามแน่นอนนะฮะน้องๆมือหนึ่งป้ายแดงส่วนราคาเนี่ยยังไม่เคาะเลยนะครับเดี๋ยวใครอยากรู้เรทราคาอะไรยังไงนะครับทักมาสอบถามผมได้เลยหลังไมค์นะฮะสนใจนะครับคันนี้ดูคลิปต่อให้จบได้เลยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามารับชมช่องท็อป Camry มือสองนะฮะวันนี้เอารถเข้าใหม่มาให้ชมกันนะครับสำหรับรถสไตล์ผู้บริหารตัวท็อปคันนี้ฮะ Toyota Camry สองจุดห้า Hybrid Premium นะครับปี สองพันสิบเก้า จดทะเบียนปี สองพันยี่สิบ นะครับส่วนราคาเนี่ยยังไม่เคาะมาเลยนะครับหากท่านใดสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมมา บอกราคากันหลังไมค์นะครับเพราะว่าราคาเนี่ยผมคาดเดาว่าน่าจะประมาณ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทประมาณนี้นะครับไม่เกิน เก้าแสน ครับชมได้ตัวท็อปไปใช้งานนะครับคันนี้สีขาวมุกนะฮะเป็นสีพิเศษถ้าตอนที่ไปออกมือหนึ่งป้ายแดงเนี่ยก็จะเสียค่าสีอีกนะครับมือหนึ่งป้ายแดงคันนี้ขายอยู่ตอนนั้น หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับของเราเนี่ยลดลงมากว่าครึ่งราคาแน่นอนฮะคุณผู้ชม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับและได้รถที่มีคุณภาพโครงสร้างเกรด A ออกไปใช้งานนะครับรับประกันให้นะครับว่าไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำมาแน่นอนฮะคุณผู้ชมนะครับยิ่งเป็น Camry แล้วเนี่ยฮะเอาไปใช้งานนะครับดูดีมีระดับเสริมบารมีนะครับช่วงล่างใหม่ช่วงล่าง ที เอ็น เจ แพลตฟอร์มนะฮะ Toyota New Global Architecture นะครับระบบ โครงสร้างตัวถังนะฮะเขาก็จะเปลี่ยนมานะครับช่วงล่างปีกนกอิสระให้การขับขี่เนี่ย smooth เกาะท้องถนนมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับคันนี้ได้ปี สองพันสิบเก้าจดยี่สิบ ไปใช้งานนะครับฟรีดาวน์ได้ฮะคุณผู้ชมคันนี้ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะครับสำหรับพี่ๆที่เครดิตดีนะครับเดี๋ยวผมพาชมนะฮะออปชั่นทั้งภายในภายนอกแล้วก็สภาพโครงสร้างกันรอบคันตามไปชมได้เลยนะครับ ด้านหน้านะฮะได้มาเป็นโคมไฟโปรเจคเตอร์เลนเรียบร้อยนะครับมาพร้อมไฟ Daytime Running Light นะครับไฟตัดหมอกคู่หน้ามีให้ครับชมป้ายทะเบียน เก้า กอ เก้าศูนย์แปดศูนย์ นะฮะทะเบียนสวยด้วยนะครับแล้วก็ ตัวกันชนด้านหน้านะครับสีดาวสีเทาตัดสลับกับสีตัวรถที่เป็นขาวมุกเนี่ยสวยงามมากๆคันนี้เซ็นเซอร์ความปลอดภัยมีให้รอบคันนะครับเตือนสิ่งกีดขวางนั่นเองนะครับสำหรับ Adaptive Cruise Control มีให้ฮะความเร็วแปรผันแบบอัตโนมัติถึงจุดหยุดนิ่งที่ศูนย์นะครับมีให้แล้วก็เซ็นเซอร์เตือนออกนอกเลนนะฮะแล้วก็จะหน่วงพวงมาลัยเข้ามามีให้เช่นกันนะครับสำหรับคันนี้ออปชั่นจัดมาเต็มแน่นอนฮะชมดูดิครับผิวพรรณบอดี้อะไรต่างๆสวยงามนะครับเหลี่ยมสันเส้นสายตัวรถนะครับคมสวยไม่มีรอยบุบรอยลักยิ้มแต่อย่างใดเลยคันนี้เป็นระบบไฮบริดนะครับประหยัดน้ำมันถึง ยี่สิบ สามจุดสาม กิโลต่อลิตรเลยนะครับเล่น Camry นะฮะเล่นตัวท็อปไปเลยดีกว่านะครับสำหรับคันนี้นะครับต้องรีบกันหน่อยนะครับเพราะว่า Camry เนี่ยก่อนหน้านี้มีเข้ามากว่า สามสิบ คันนะครับทยอยขายไปเกือบหมดและตัวท็อปเนี่ยตอนนี้เหลือแค่คันนี้คันเดียวและเป็นรถเข้าใหม่ด้วยนะครับคันนี้นะครับกระจกเดิมแท้โตโยต้าทุกบานนะฮะติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยรอบคันนะครับต่อภาษีพรบมาให้ครบแน่นอนฮะคุณผู้ชมไม่ต้องใช้ตังค์นะครับแล้วก็ตัวกระจกข้างนะครับพับเปิดปิดระบบไฟฟ้านะครับมาพร้อมไฟเลี้ยวในตัวคันนี้ยังให้ blind spot มาด้วยนะครับเซ็นเซอร์เตือนมุมอับสายตานั่นเองนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับมือเปิดเป็นแบบโครเมียมนะครับกุญแจ smart key เรียบร้อยนะครับแล้วก็ตรงกระจกนะครับตกแต่งมาด้วยเส้นโครเมียมลากยาวมาเลยนะฮะด้านหลังนะครับไฟท้าย แอล อี ดี Light Guiding ฮะคุณผู้ชม สวยๆแบบนี้เลยนะครับไม่มีรอยแตกรอยร้าวแต่อย่างใดนะครับเป็น Full แอล อี ดี นะไฟท้ายนะครับสำหรับตัวเซ็นเซอร์ด้านหลังมีให้ถึง สี่ จุดนะครับเรียกได้ว่าความปลอดภัยรอบคันเลยสำหรับรถสไตล์ผู้บริหารคันนี้นะครับได้สีขาวมุกนะครับก็เพิ่มความสว่างให้กับตัวรถนะฮะ นี่ครับกระจกด้านหลังนะครับเดิมแท้โตโยต้าไล่ฝ้ามันชัดๆแบบนี้สติ๊กเกอร์คำเตือนอยู่ครบนะครับโอ้โห พาชมกันรอบคันเลยนะครับเดี๋ยวไปดูโครงสร้างฝั่งประตูฝั่งนี้กันดีกว่านะครับนี่ฮะ <coughs> ภายในนะครับสวยๆแบบนี้กว้างๆนะครับรถสไตล์ผู้บริหารเขาจะเน้นของเรื่องความปลอดภัยแล้วก็ความสะดวกสบายในการขับขี่นะครับนี่ฮะดูโครงสร้างกันหน่อยนะครับรอยสปอตเม็ดอาร์คนะครับเรียงเป็นเม็ดๆแบบนี้นะครับมั่นใจได้ว่าคันนี้ไม่มีชนข้างฝั่งนี้มาแน่นอนนะครับแล้วก็ไม่มีพลิกคว่ำมารับประกันให้นะครับหากตรวจพบนะฮะเรายินดีคืนเงินให้เต็มจำนวน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะนี่ฮะโอ้โหซันรูฟสวยมากๆนะครับโครงสร้างดีโครงสร้างเดิมแน่นอนฮะชมนะครับคันนี้นะครับน็อตเสาบีก็อยู่สภาพเดิมนะครับไม่มีร่องรอยการขันไขขยับหัวน็อตแต่อย่างใดนะฮะสติ๊กเกอร์บอกลมยางอยู่สภาพเดิมนะครับน็อตเสาบีด้านล่างก็อยู่เดิมๆแบบนี้สครับเพจใหม่ๆนะฮะคันนี้ปี สิบเก้าจุดยี่สิบ นะคุณผู้ชม นะครับรถเนี่ยออกปลายปี สิบเก้า แล้วนะฮะนี่ฮะโอ้โหสวยงามนะครับพวกสปอตเมนอาร์คโครงสร้างตรงประตูนะครับก็เดิมแท้แน่นอนนะครับมาดูบานนี้กันบ้างนะฮะใครสนใจเนี่ยแนะนำว่าให้รีบทักเข้ามาติดต่อสอบถามได้นะครับเรื่องราคาเนี่ยผมคาดเดานะไม่เกิน เก้าแสน นะครับน่าจะ แปดเก้าเก้า นะครับเพราะว่าคันนี้ไม่ หนึ่งแสนสองหมื่น โลนะครับถ้าจำไม่ผิดเดี๋ยวลองสตาร์ทรถดูนะครับเพราะว่าผมก็เห็นไปพร้อมกันกับผู้ชมนี่แหละนะครับนะเพราะว่ารถเนี่ยมันเพิ่งเข้ามาจริงๆนะครับก็เลยรีบเอามาถ่ายให้พี่ๆรับชมกันนะครับสำหรับตัวโครงสร้างฝั่งนี้ก็อยู่สภาพเดิมเกรด A นะครับนี่ฮะโอ้โหโครงสร้างตัวประตูนะครับ เอ่อทุกอย่างนะครับเดิมแท้แน่นอนฮะรับประกันให้นะครับแล้วก็เดี๋ยวดูฝั่งนี้เสร็จนะครับจะไปดูคานด้านหลังกัน นะครับว่าเป็นยังไงเดี๋ยวผมพาชมแบบละเอียดเลยนะครับสำหรับตัวโครงสร้างนะครับเพราะว่าซื้อรถมือสองทั้งทีนะครับรถคันนี้เนี่ยราคาเกือบล้านนะครับมือหนึ่งป้ายแดงออกอยู่ตีไปล้านแปดแล้วกัน นะฮะตอนนี้ในราคามือสองนะครับลดลงมากว่าครึ่งหนึ่งนะฮะ ก็คันนี้คุ้มค่าแน่นอนนะครับฟรีดาวน์ได้นะคุณผู้ชมนะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนที่เครดิตดีนะฮะเคยผ่อนบ้านผ่อนรถมานะครับผ่อนดีผ่อนตรงนะฮะฟรีดาวน์ได้เลยนี่ครับรอยขีบโรบอทงานยังอยู่สภาพเดิมแบบนี้ฮะ โอ้โห คันนี้โครงสร้างสวยมากคุณผู้ชมนะครับ ผิวพรรณ body ตัวภายในนะครับก็ใหม่ๆแบบนี้นะฮะพาชมแบบละเอียดเลยครับชมคันนี้นะครับพี่ๆท่านไหนที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับผมมีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ทุกจังหวัดทั่วประเทศสบายใจได้นะครับเอารถคันนี้ไปใช้งานกันนะครับเสริมสร้างบารมีนะฮะให้ความปลอดภัยกับครอบครัวกับแฟนนะครับแล้วก็บวกไปเเรื่องออปชั่นของตัวที่เพิ่มความสะดวกสบายให้กับการขับขี่นะครับนี่ฮะโอ้โหสวยงามนะสปอร์ตฝั่งนี้นะครับไม่มีบิดเบี้ยวคดงอแต่อย่างใดสำหรับโครงสร้างนะครับพาชมกันรอบคันนะฮะสำหรับตัวน็อตฝั่งซ้ายนะครับก็ไม่มีร่องรอยขันไขขยับหัวน็อตแต่อย่างใดนะครับนี่ฮะแผ่นเพลทนะครับคันนี้รถออกเดือนธันวาคมนะครับปี สองพันสิบเก้า ก็เลยไปจดปี สองพันยี่สิบ นั่นเองนะครับสำหรับเลขตัวเครื่องเลขตัวรถนะฮะตรงเล่มแน่นอนเล่มไม่มีชำรุดสูญหายนะครับพี่วิท่านไหนที่อยากซื้อสดจัดสดนะครับมาจัดได้เลยนะครับเล่มไม่มีชำรุดสูญหายนะครับ ก็รอรับเล่มภายใน เจ็ดถึงสิบห้า วันทำการนะครับก็โอนได้เลยนะฮะสำหรับตัวโครงสร้างฝั่งประตูนะครับพาชมกันรอบคันใครที่สนใจคันนี้รีบติดต่อมาตัวท็อปเนี่ยอยู่ไม่นานแน่นอนเผลอๆวันนี้วันที่ผมลงคลิปนะครับรถติดจองแล้วนะคุณผู้ชมเพราะว่าลูกค้าหลายๆท่านนะครับก็รอกันอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นลูกค้าผมหรือว่าลูกค้าเซลล์ท่านอื่นนะครับค่อนข้างฮอตเลยสำหรับตัวท็อปนะครับนี่ฮะโอ้โหสวยนะครับโครเมียมต่างๆนะ ตกแต่งมาสวยงามนะครับกล้องหลังกล้องถอยมีให้ครบนะครับเซ็นเซอร์ถอยก็มีให้นะฮะสำหรับคันนี้นะครับ ห้องเก็บของห้องเก็บสัมภาระกว้างๆแบบนี้ฮะชมนะครับในสภาพคานด้านหลังโอ้โหสวยมากเลยอ่ะชม นะฮะ เกรด A นะครับรถสวยนะใครอยากเข้ามาทดลองขับหรือว่ามาชมรถคันนี้ตัวจริงเนี่ยสามารถเข้ามาได้นะครับที่ซอยเสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งเขตมีนบุรีกรุงเทพนะครับผมเนี่ยประจำการอยู่ที่เพชรยนต์สำนักงานใหญ่นะครับก็จะมีรถจอดเรียงรายกว่าสี่ร้อยคันนะครับสำหรับตัวอะไหล่แม่แรงนะฮะติดตั้งมาให้ครบคันนะครับแล้วก็ล้ออะไหล่นะครับอยู่สภาพเดิมแบบนี้ฮะโครงสร้างดีโครงสร้างเดิมนะครับรอยสปอตแม่น้ำเห็นชัดนะครับแล้วก็ซีลทางมะพร้าวเนี่ยยังสีครีมเปลือกไข่อยู่เลย นะครับ โอ้ดีมากนะได้คันนี้ไปนะครับคุ้มค่าแน่นอนฮะชม นะครับนี่ฮะน็อตนะครับทุกตัวนะครับไม่มีขันไขขยับหัวน็อตแต่อย่างใดนะครับไฟท้ายเดิมไทยโคอิโตะไม่มีเปลี่ยนมาแน่นอนนะครับสำหรับตัวสีนะครับฝาท้ายเนี่ยก็ไม่มีนะฮะการชนมานะครับรับประกันให้เลยนะครับแล้วก็ฝาเดิมแน่นอนนะฮะคันนี้ฟรีดาวได้นะครับพี่ๆหลายๆท่านนะครับตามหา Camry ตัวท็อปอยู่นะฮะวันนี้นะครับรถเข้ามาแล้วนะครับแล้วก็มีคันนี้คันเดียวด้วยที่ยังว่างอยู่เนื่องจากเป็นรถเข้าใหม่นะครับรถรอปรับสภาพนะคุณผู้ชม นะครับ อ่ะต่อไปนะครับใครสนใจคันนี้ก็รีบติดต่อมาที่ ศูนย์ แปด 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 เก้า เก้า สี่ สี่ เก้า หก นะครับหรือจะ add Line ไอ ดี มาที่ ที โอ พี พี อาร์ พี เก้าสอง ก็ได้นะครับ Contact ด้านล่างมุมขวานะฮะนี่คุณผู้ชมดูความกว้างของตัวรถนะครับค่อนข้างกว้างนั่งได้สะดวกสบายนะครับสำหรับตัวภายในนะครับให้มาเป็นพวงมาลัย multifunction มาพร้อม cruise control นะครับแล้วแล้วก็มีเซ็นเซอร์เตือนก่อนการชนให้ด้วยนะครับสำหรับตัวตัวเซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับแล้วก็มี Adaptive Cruise Control นะครับระบบความเร็วแปรผันแบบอัตโนมัติถึงจุดหยุดนิ่งที่ศูนย์นะครับ Push Start มีให้ด้านขวานะครับแล้วก็ shortcut ตรงนี้มีให้เล่นนะครับ auto ไฟสูงมีให้นะครับแล้วก็ traction control นะฮะการลื่นการถลายนะครับตัวฟังก์ชันตรงนี้นะครับ auto ไฟสูงเนี่ยมีแค่ในตัวท็อปเท่านั้นนะครับและที่สำคัญนะฮะยังให้มาเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าแบบมีแอร์ด้วยนะครับมีแอร์ที่เบาะนะมีแค่ในตัวท็อปนะครับฝั่งคนขับเนี่ยปรับระดับได้แปดทิศทางนะฮะฝั่งคนนั่งเนี่ยปรับระดับได้หกนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมลองสตาร์ทรถให้ดูนะครับระบบไฮบริดเนี่ยเดินเครื่องนิ่งๆเงียบๆอยู่แล้วนะฮะแล้วก็นี่ฮะ ฝั่งประตูด้านขวามือนะครับก็ตกแต่งมาด้วยสีดำ piano black นะฮะกระจกด้านข้างตั้งเป็น auto ได้นะครับเวลาเราเปิดปิดล็อกรถในสถานที่ต่างๆนะครับกดกุญแจรีโมทได้เลยนะฮะกระจกข้างก็จะพับเปิดปิดเองอัตโนมัตินั่นเองครับ สำหรับตัวกระจกนะครับก็ auto ทั้งสี่บานนะฮะมีตัวเซตตั้งค่าเบาะให้ด้วยสองจุดนะครับ memory เบาะนั่นเองนะฮะ มาเดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ดูนะครับนี่ เหยียบเบรกเนี่ยกดปุ่ม Push Start ได้เลยครับคุณผู้ชม Push Start อยู่ด้านขวามือนะครับนี่ฮะคุณผู้ชมจะเห็นนะครับเซ็นเซอร์เตือนก่อนการชนนะฮะเซ็นเซอร์เตือนออกนอกเลนมีให้ครบนะครับสั่งการด้วยเสียงได้นะครับแล้วก็ปรับเปลี่ยน volume รับสายวางสายโทรศัพท์ได้เลยนะครับนี่ฮะสำหรับไมล์คันนี้นะครับอ่ะไม่ถึงแสนสองเนาะแต่ว่าใกล้แล้วนะครับไมล์คันนี้นะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันสามร้อยสามสิบสอง กิโลเมตรนะครับเนี่ยผมเพิ่งรู้ไปพร้อมคุณผู้ชมเลยนะครับว่าไมล์คันนี้ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น โลนะครับก็คุ้มค่าคุ้มราคานะครับผ่านการ maintenance ใหญ่มาเรียบร้อยแล้วนะครับรถคันนี้เป็นรถหน่วยงานประวัติศูนย์นะครับเขาก็จะเข้าศูนย์เช็คศูนย์อยู่ทุกระยะอยู่แล้วนะครับสำหรับตัว Camry เนี่ยส่วนใหญ่นะครับเราจะนำเข้าเข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นรถบริษัทปลดระวางหรือว่าเป็นรถบุคคลมือเดียวประวัติศูนย์นะครับมีแค่นี้เราไม่มีเอามือสองมือสามมานะครับก็ เรียกได้ว่าฟังก์ชันอะไรครบครันนะครับสำหรับตัวภายในนะฮะแล้วก็ที่ปัดน้ำฝนนะครับสามารถตั้งเป็นออโต้ได้ด้วยแล้วก็นี่ฮะจอเครื่องเสียงระบบทัชสกรีนจอเครื่องเสียง เจ บี แอล นะเก้าตำแหน่งนะครับลำโพงเก้าตำแหน่งฮะผู้ชม surround รอบคันแน่นอนและเป็นของ เจ บี แอล ด้วยนะครับมีแค่ในตัวท็อปเท่านั้นนะครับระบบนำทาง Navigator นะครับมีให้ตรงนี้เลยนะครับถ้าเป็นตัว สองจุดศูนย์ จี หรือว่าตัว สองจุดห้า จี เนี่ยตรงนี้จะเป็นปุ่ม Info นะครับจะยังไม่เป็นปุ่ม Map แต่ว่าถ้าเกิดขึ้นเป็นตัวท็อปแล้วเนี่ยเขาจะให้ Map เดิมแท้จากโรงงานมาให้นะครับกดปุ่มตรงนี้ได้เลยนะครับสำหรับตัวจอนะครับสามารถต่อบลูทูธได้นะครับฟังเพลงได้ฟังวิทยุได้ครับคุณผู้ชมนะเชื่อมต่อระบบ Apple CarPlay Auto Android ต่างๆได้นะครับสำหรับตัว แอร์นะฮะให้มาเป็นแอร์ระบบออโต้แยกสามโซนเลยฮะคุณผู้ชมนะครับฝั่งคนนั่งฝั่งคนขับแล้วก็ด้านหลังนะครับแยกสามโซนเลยนะครับมีระบบกรองอากาศ nanoe มาให้นะครับให้อากาศที่บริสุทธิ์ภายในตัวรถนะครับและถัดลงมานะฮะ ที่ชาร์จมือถือแบบไร้สายฮะคุณผู้ชมนะครับมีให้ใหม่ๆแบบนี้สภาพใหม่มากนะครับถ้าคุณผู้ชมยิ่งมาเห็นรถตัวจริงนะครับตอนปรับสภาพเสร็จแล้วเนี่ยนะครับผู้ชมจะชอบแน่นอนฮะรับกันให้นะครับเพราะว่าขนาดยังไม่ปรับสภาพเนี่ยยังใหม่ขนาดนี้คุณผู้ชมดูนะครับเกียร์ได้มาเป็นเกียร์ออโต้เกียร์ถุงแปดสปีดแบบนี้มีโหมดขับขี่มาให้เลือกนะครับ Eco Normal Sport นะครับใครอยากได้อัตราการเร่งดีนะฮะก็ไป Sport ได้เลยแต่ว่าใครขับขี่ในเมืองก็ใช้ Normal ก็พอนะครับหรือว่าใครอยากประหยัดพลังงานนะครับใช้ Eco Mode ได้นะครับ Auto Brake Hold มีให้ อี วี Mode มีให้เช่นกันนะครับตรงนี้เป็น Parking Brake เบรกมือไฟฟ้านะครับมีให้ตรงกลางแบบนี้ที่วางแก้วมีให้สองจุดตกแต่งด้วยเส้นเส้นลายไม้สีเงินเงินแบบนี้เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวระบบไฮบริดนะครับฟังก์ชันตรงนี้เพิ่มขึ้นมานะฮะอย่างที่ผมแจ้งไปนะครับตัวเบาะเนี่ยมีแอร์นะครับเวลาเราออกกำลังกายนะครับหรือว่าเหงื่อออกเยอะๆเนี่ยเข้ามานั่งในตัวรถแป๊บเดียวแห้งแล้วนะคุณผู้ชมนะครับเพราะว่าเบาะเขาปรับลมให้นะครับปรับระดับความแรงได้นะเปิดปิดได้นะครับ ต่อไปนะครับตัวคอนโซลเนี่ยสวยงามนะครับตกแต่งมาด้วยไฟ ambient light ตรงนี้นะครับให้ความหรูหราดูดีมีระดับนะครับนี่ฮะสภาพเบาะก็ใหม่ๆแบบนี้นะครับเดี๋ยวเขาไปสปาให้นะครับแล้วก็กระจกด้านหลังนะมองหลังเนี่ยตัดแสงแบบอัตโนมัตินะครับออโต้นะครับระบบไฟก็ทุกอย่างนะครับใช้งานได้เป็นปกติทุกอย่างนะครับมีซันรูฟมาให้นะครับข้อดีของเขาคือเพิ่มความกว้างเพิ่มทัศนียภาพภายในตัวรถนะฮะช่วงนี้เดือนมกราคมกุมภานะครับสามารถเปิดรับลมหนาวได้เลยถ้าใครไปเที่ยวภูเขานะครับหรือว่าทะเลนะฮะแล้วก็ถ้าเกิดใครขับขี่ในเมืองนะครับแดดร้อนนะฮะผมมีนี่คันนี้มีที่ปิดให้นะครับก็ออปชั่นจัดมาจัดเต็มนะครับผมรีวิว Camry ตัวท็อปเนี่ยนะฮะรีวิวทุกครั้งนะครับนานทุกครั้งเลยเพราะว่าฟังก์ชันเขาเยอะจริงๆนะฮะคันนี้ราคาคุ้มค่าแน่นอนนะครับผมว่าไม่เกิน เก้าแสน ถ้าผมคาดเดานะ นะฮะก็เดี๋ยวราคามาอะไรยังไงนะครับก็เดี๋ยวผม ทักสอบถามไปนะครับสอบถามบอสก่อนนะไปขอราคาก่อนนะครับถ้าใครอยากรู้อะไรยังไงนะทักติดต่อมานะครับที่ contact ด้านล่างนะฮะ สำหรับตัวเบาะด้านหลังนะครับก็สามารถปรับไฟฟ้าได้มีแค่ในตัวท็อปเท่านั้นตัวนี้นะครับแต่ว่าเบาะด้านหลังเนี่ยไม่มีแอร์ นะครับแต่ว่าปรับไฟฟ้าได้นะฮะก็นั่งได้สะดวกสบายนะครับสำหรับผู้บริหารด้านหลังนะครับเบาะผู้บริหารภายใน legroom กว้างๆนะครับที่พักเท้ากว้างๆแบบนี้สามารถเหยียดขาได้เลยนั่งก็เวลาเราใช้เวลาบนรถนานๆนะครับนั่งก็ไม่เมื่อยนะฮะ แอร์ด้านหลังมีให้ครับผู้ชมแล้วก็รูเสียบชาร์จ ยู เอส บี ให้อีกสองตัวนะครับ สำหรับตัวนี้เป็นแผงควบคุม control นะครับสามารถ control เบาะได้นะครับปรับเปลี่ยนขึ้นลงแรงต่างได้นี่ฮะเห็นไหมฮะ นี่ปรับแบบไฟฟ้าได้เลยนะครับแล้วก็ควบคุมม่านหลังไฟฟ้ามีให้นะครับนี่สามารถเปิดตรงนี้ได้เลยนะอ่ะ นี่เห็นไหมฮะ ปิดได้นะครับบังแดดได้นะครับแล้วก็ แผงตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่า touch pad นะครับสามารถควบคุมอุณหภูมิแอร์ด้านหลังได้เพราะว่าเขาแยกเป็นสามโซนนะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยสามารถปรับ volume ขึ้นลงเครื่องเสียงได้นะครับลำโพง surround เก้าตำแหน่งควบคุมจากด้านหลังได้เลยนะครับภายในกว้างๆนะคุณผู้ชม นะครับแล้วก็ด้านหลังนะฮะตรงกระจกนะครับมีม่าน ดึงขึ้นลงปรับแบบ manual ได้นะครับเวลาเราแดดร้อนก็สามารถเอามาบังแดดได้เลยนะครับตรงประตูด้านขวามือหรือด้านซ้ายมือเนี่ยก็จะมีไฟตกแต่งมาให้นะครับตรงนี้มีที่วางแก้วให้นะครับกระจกออโต้ทั้งสี่บานเป็นยังไงกันบ้างฮะคุณผู้ชมสำหรับตัวท็อปคันนี้นะครับราคายังไม่มานะฮะแต่ว่าฟรีดาวน์ได้แน่นอนฮะชมพาชมโครงสร้างกันรอบคันแล้วก็ออปชั่นภายในกันแล้วนะครับใครที่สนใจคันนี้ต้องบอกว่ารีบเลยนะครับนะรีบเลยเพราะว่าตัวท็อปเนี่ยฮอตแน่นอนนะครับคันนี้ราคา น่าจะไม่เกิน เก้าแสนนะเดี๋ยวผมไปขอบอสให้นะครับแต่ว่าถ้าเกินยังไงก็น่าจะไม่เกินเยอะน่าจะ เก้าหนึ่งเก้า เก้าสองเก้า ประมาณนี้นะครับเพราะว่าคันนี้เนี่ยรถปี สิบเก้าจุดยี่สิบ นะครับก็ฝากไว้ด้วยเดี๋ยวผมพาไปชมนะฮะห้องเครื่องว่าคันนี้สภาพเป็นยังไงนะครับในสภาพแรกรับนะครับอันนี้สภาพแรกรับนะคุณผู้ชมยังไม่ปรับสภาพใดๆนะครับยังสวยกริบขนาดนี้นะฮะ โอ้โหคุ้มค่าจริงๆนะครับถ้าคุณผู้ชมได้ไปนะฮะคันนี้เนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าขับขี่เสริมบารมีแน่นอนนะคุณผู้ชมนะครับรถ D segment นะครับเขาก็จะให้โช้คค้ำฝากระโปรงหน้ามาแบบนี้นะครับมีในรถที่ราคาสูงๆนะฮะล้านอัพเกือบสองล้านพวกนี้นะครับสำหรับตัวเครื่องยนต์นะครับได้มาเป็นเครื่องยนต์ระบบไฮบริดนะฮะตรงนี้เนี่ยเป็น สองจุดห้า ลิตรนะฮะเป็นเบนซินนะฮะอัตราความเร็วอัตราการเร่งของเขานะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสอง แรงม้าเลยนะคุณผู้ชมนะครับถือว่าเยอะมากๆนะฮะทำงานควบคู่กันนะครับระบบเครื่องยนต์กับระบบไฟฟ้านะครับแบตเตอรี่เนี่ยโตโยต้าเขารับประกันให้ถึง สิบ ปีเต็มนะครับแล้วก็ตัวระบบไฮบริดเขารับประกันให้ ห้า ปี เอาไปใช้งานต่อกันได้ยาวๆนะครับระบบความปลอดภัยเบรก เอ บี เอส นะครับกระจายแรงเบรก อี บี ดี นะครับเสริมแรงเบรก บี เอ มีให้ครบครันนะครับสำหรับคันนี้เดี๋ยวมีช่างผู้เชี่ยวชาญนะครับจากภายนอกนะฮะหน่วยงานชิคเชอร์หรือว่า Apple Auction เนี่ยมาตรวจรถให้นะครับครอบคลุมถึง สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดรอบคันนะครับ ตัวของเหลวนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนถ่ายใหม่ให้ทั้งหมดนะฮะแล้วก็เช็คระบบแบตเตอรี่อะไรต่างๆนะครับเดี๋ยวช่างเขาจะเช็คให้นะครับรับประกันให้นะเพชรยนต์ของเรานะครับไม่มีผิดหวังอยู่แล้วนะครับนะขอให้พี่ๆมั่นใจได้เลยนะครับมาดูตัวคานหน้ากันนะครับตรงนี้ไม่มีบิดเบี้ยวนะฮะเสียรูปลักษณ์แต่อย่างใดนะครับรูกลมสวยนะครับพลาสติกคลุมคันหน้าก็อยู่สภาพเดิมเครื่องยนต์ทำงานปกตินะครับเดินเครื่องเงียบๆแบบนี้ตอนนี้เนี่ยเขาตัดเป็นระบบเครื่องยนต์อยู่นะครับเสียงก็จะดังขึ้นมานิดหน่อยนะครับแต่ถ้าเป็นตัวแบตเตอรี่แล้วเนี่ยเงียบเลยนะครับเหมือนแบบไม่ได้สตาร์ทเลยนะครับบริเวณหัวกะโหลกนะครับยังเห็นร่องรอยสปอตอยู่เลยฮะคุณผู้ชมนะครับน็อตทุกตัวนะครับไม่มีการขันไขขยับหัวน็อตแต่อย่างใดนะฮะนะฝากระโปรงเดิมแน่นอนนะนี่ครับ ฝากระโปรงหน้านะครับร่องรอยสปอตไม่น้อยที่เห็นอยู่นะฮะแล้วก็ฉนวนกันความร้อนอยู่ใหม่ๆแบบนี้ครับคุณผู้ชมลอนขึ้นรูปฝากระโปรงชัดเจนสวยงามนะครับนี่นะครับสติ๊กเกอร์คำเตือนสติ๊กเกอร์ข้อควรระวังอะไรต่างๆก็อยู่สภาพเดิมทุกจุดนะฮะรูระบายอากาศกลมสวยนะครับทุกอย่างเดิมแท้แน่นอนครับชมนี่สติ๊กเกอร์อะไรต่างๆอยู่ครบนะครับสำหรับคันนี้นะฮะก็พาชมกันรอบคันแล้วนะครับถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจนะครับก็สามารถทักมาสอบถามได้นะครับเรื่องราคาเนี่ยเดี๋ยวผมแจ้งไปนะครับทักมาติดต่อที่เบอร์ ศูนย์ แปด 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 เก้า เก้า สี่ สี่ เก้า หก นะครับหรือว่าจะ add Line ไอ ดี มาที่ ที โอ พี พี อาร์ พี เก้าสอง ก็ได้ contact ด้านล่างมุมขวานะฮะแนะนำว่าให้รีบกันหน่อยตัวท็อปคันนี้มีแค่คันเดียวเท่านั้นนะครับและเป็นสีขาวมุกด้วย โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Top Camry มือสองด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะคุณผู้ชมวันนี้สวัสดีครับ